ค่ะเรามาต่อ วิธีทำส่วนแขนนะคะ พอได้มันมี4เส้นใช่ไหมคะเราก็จะจับมาถักเป็นเปีย โดย อันหนึ่ง2เส้นแล้วก็1 1นะคะ ถักไปถักเป็นเปียไปค่ะ น้องๆก็ถักตามความยาวนี่ก็ ลองวัดดูนะคะ ความยาวนี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือเลย ลองวัดดูให้มันได้ขนาดพอดีว่า ตรงช่วงขอบกางเกงของสปอนบ๊อบใช่ไหมคะ เสร็จแล้วน้องๆก็มัด พอเราถักมาได้ความยาวที่เราต้องการปุ๊บ เราก็จับมัดเลยค่ะ พอมัดเสร็จปุ๊บ พอน้องๆมัดปมแล้วนะคะ ก็ตัดเส้นด้ายให้ยาวขึ้นมานิดนึง ตรงนี้จะเป็นส่วนของนิ้วของสปอนบ๊อบ สปอนบ๊อบจะมีนิ้วทั้งหมด4นิ้ว ก็เลยมีด้ายทั้งหมด4ด้ายนะคะ ได้ทั้งหมด4เส้นนี้ พอตัดออกไปก็จะเป็นส่วนของนิ้วของสปอนบ๊อบนะคะ เนี่ยค่ะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาเริ่มทำ ส่วนขาของสปอนบ๊อบกัน